เมื่อเจ้าชายสิทธัตถ์มีพระชนมายุได้1 6พรรษาพระเจ้าสุทโทธนะมีรับสั่งให้เสนอาอมาตย์ให้สร้างปราสาทสามหลังเพื่อเป็นที่ประทับของพระราชโอรสในแต่ละฤดูพระเจ้าสุทโทธนะทรงคิดหาวิธีไม่ให้เจ้าชายออกบวชจึงหาหรือเีนอาอมาตย์เพื่อสู่ขอพระนางพิมพายโสธรา มาอภิเศกสมรสเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะเวลาผ่านไปจวบจนกระทั่งเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้29ส่สิบพรรษา